คลิปนี้มาชม NISSAN NAVARA NP300 นะครับผมติดตั้งท่อออกท้ายปลายไดนะครับผมเป็นสูตรปู้ด้วยนะครับผมวันนี้ลูกค้ามาจาก สมุทรสาครเลยนะครับผมเป็นแฟนเพจติดตามมาระยะหนึ่งแล้วนะครับเพิ่งมีเวลาเข้ามาทำนะโอ้โหเดินทางมาไกลเลยครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมสำหรับแฟนเพจนะครับนี่คันนี้นะครับ หล่อๆเลยนะครับผมใส่ออกท้ายปลายไดไปนะครับของ T.O.D เป็นแบบ multifunction รุ่นใหม่เหมือนเดิมนะครับผมหูเกี่ยวไม่ต้องล็อกเหมือนเดิมหน้าแปลนนิกเกิลแท้นะครับ ของนาวาร่าก็จะค่อนข้างจะ ไม่เหมือนใครนะครับผมนี่นะฮะ จะมีการหักโค้งสักหน่อยนะครับสำหรับนาวาร่านะครับผมคันนี้มีวัด boost หน้าน้ำมันไปด้วยนะครับผมเป็นขา T.O.D ไทเทเนียมตัวนี้นะครับเป็นงานส่งนอกนะครับผม นี่ให้สติ๊กเกอร์ไปด้วยเลยนะครับลูกค้าแฟนเพจนะครับผมนี่จากสมุทรสาครเลยนะครับผมเดินทางมาไกลเลยโอเคเดี๋ยวลองฟังเสียงหน่อยครับว่าออกท้ายปลายไดสูตรปู้เสียงเป็นยังไงนะครับผมของเดิมเก็บกลับให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเบิ้ลเลยครับ คำรามเพราะๆแบบนี้เลยนะครับผมว่าเพราะว่าเป็นสแตนเลส304 แท้นะครับ premium grade ครับเสียงก็จะใสกังวานเป็นพิเศษนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับผมไม่ว่าจะเป็นท่อหรือว่าอุปกรณ์แต่งต่างๆนะครับผมทักมาได้เลยนะครับใน inbox นัดคิวเข้ามาทำได้เลยหรือว่าจะสั่งไปติดตั้งเองที่บ้านก็ได้นะครับผมมีช่างที่ปรึกษาในการติดตั้งให้แล้วก็คลิปวิดีโอในการติดตั้งให้ด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมฝากกันไปด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ